เป็นทางฝั่ง Na'Vi จะเป็นส่วนใหญ่
พอภาคเพลงภาษาอังกฤษนะทางด้านแอดมินเนี่ยก็เริ่มสำเนียงเริ่มไปแล้วฮะ สำเนียงเริ่มไปแล้วไม่จ่ายแล้ว
What is your name? This is a book for you library.
เออ เออ
How old are you?
เออเออ
I'm fine, thank you. And you?
นะฮะเป็นนะเอาบิ้วบิ้วหน่อยบิ้วหน่อยเดี๋ยวเขาง่วงบิ้วบิ้ว บิ้วหน่อยดิ จังหวะในจังหวะนี้
BUILD.
เออ แอดมิน ต่อยกันไหม
มากลับมาชมเกมกันต่อฮะอย่าไปไร้สาระกับคาร์ตูนเลยฮะ
ฮะ ครับ
คนอะไรไม่รู้โคตรไร้สาระฮะ
โอ้ไม่ดีตลอดฮะ
เราภาคจริงจังครับภาคมีสาระจังหวะนี้ในการเซเลนเดินมา มันก็เผามดมดมันก็ถูกเผาครับผม
เอาจริงๆด้วยฮะมันเหมือนเมื่อกี้หลุดไปพักนะ กลับมาแล้วฮะ จอมันดับฮะ
คนก็ยังอยู่กับเรานะ 440 คน
ครับ กราบฮะ อ๋อแต่ไม่ฮะอันนี้มันขึ้น400อันนี้อยู่แค่200กว่า
ไม่มันอย่างนี้แหละ
เด้งไปเด้งมาฮะ
เด้งไปเด้งมา
เรียบร้อยนะฮะเก็บทางด้าน double damage ไปฮะ นะจ๊ะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
จุ๊บจุ๊บ
โอเคมันจะมีคนที่แบบค่อยๆ refresh กลับมานะแต่ก็จะมีคนที่แบบโอ้เซ็งจอดับอีกแล้วไปก็ได้เซ็ง เราก็ต้อง
จ
ขออภัยนะ
อดำแทนดีกว่าไหมถ้าจอดับเนี่ยเดี๋ยวกลัวเขาผวนแล้วเป็นอันตรายฮะ นะเออ
อ๋อเหรอ อ๋อนะ
เดี๋ยวจะมีเด็กต่ำกว่า18อ่ะอยู่ในช่องแชทไงเดี๋ยวเขาได้ยินนะพอบอกจอดับจอดับปุ๊บมันนะ
นั่นเหรอถ้าคุณไม่บอกนี่เขาก็นะ
เออคิดรู้ว่าคิดใครๆก็คิดเออ
แล้วตอนนี้ฮะตอนนี้ครับทางฝั่ง Na'Vi
สโมกฮะ
ส่วนฝั่งทางฝั่งนี้ก็สเมิร์ฟฮะ
ครับ นะมีการ แยกล่างเลยฮะทางฝั่งของเนี่ยนะกาเซเลนครับ
แล้วนิกแอสซินก็เป็นผู้นำเทรนอีกเหมือนเคยครับผม พอใกล้ได้พอได้กินเหยื่อเขาจะกด Wind Walk ulti เข้าไป stun ทันทีแล้วไลฟ์ติลเลอร์บอกโผล่ตัวก็ได้โถ่เอ้ยร่างแยกนากาอะไรไร้สาระบ้าบอคอแตกทุเรศทุลังสังกตายโบนเฟเชอร์มายิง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 เอาการเดียนวิปนี่แหละเลือดน้อยดีเลือดอยู่900ใช่ไหมเลือด900ใช่ไหมเลือด900ใช่ไหมยิงหน้ามาแล้ว
มาดู
นี่แกจะเอาโลชานกันจริงๆเหรอเนี่ยนะ
ดูหันหน้าเหมือนไม่ให้เข้า
เขา อยู่กันเยอะขนาดนี้แกยังจะมีกระใจจะไปเอาโลชานกันอีกใช่ไหมเนี่ย
หาเรื่องมา ทางฝั่งของทีมเอ็มพายเนี่ย ไม่ให้เข้าอะนี่ก็ไม่เอาอะตื้อฮะ ก็จะเป็นผู้ชายเนี่ยจีบผู้หญิงติดแล้วฮะตื้อแบบนี้ฮะ
คือจังหวะนี้โลชานก็บอกเข้ามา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 ส่วนทางฝั่งนั้นพี่ก็บอกไม่ต้องเข้าไม่ได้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 นะส่วนทางฝั่งทีมเอ็มไพก็บอกเฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาดิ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 แล้วจังหวะนี้นี่ก็
เออ
stun ไปแล้วจังหวะนี้ตบหน้าตบหน้าตบตาตบตาแล้วก็ทีโรเบนติตายไปแล้วตอนนี้ครับผมไลฟ์ติลเลอร์เดินตาตบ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 แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตบเสาแทนเลยกันไปหลบนะฮะ
ตบเสาฮะ ระบายลมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคุณจิรศักดิ์
ครับ
คุณจะประเมินความจริงได้ถูกต้องเกินไปไหมครับ บอกว่าแข่ง1 ทุ่มคนไทยไม่ตื่นหรอก
เออ
และจังหวะนี้เขาปะทะกันแล้วผมนิกแอสซิน stun ไปแล้วตินเนอร์คลานไปตบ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 แต่โดนลักกลับมา แล้วตอนนี้แม็กนัทพยายามเดินหนีไป แล้วก็ตามไปตบตามไปตบเก็บไปได้หนึ่งศพแล้วนะกาเซเลนก็หลับ
รับ
แล้วเคลนหนีไป
นะ นิด
หลังจาก
นี่มันครับ
แล้วควีนออฟเพนตามมา blink ตามมา blink ตามมาตบ ตามมาสะบัดไนท์ซิลเลอร์ตามมาตบเบลีไม่โทษตายไปอีกหนึ่งตัว ตายไปอีกหนึ่งตัว แล้วตอนนี้ตามมาตบ ตามมาตบ ตามมาตบหมดตามไปยิง ตามไปยิง
นะฮะ
ตามไปยิง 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 ตามไปยิง
ไม่ทันฮะ
ไม่หัน
เนี่ยฮะก็ จังหวะเนี้ย
เจ๊งกันไปฮะ
ใช่ครับฝั่งทีม
โรชันก็บอกเข้ามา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  ตอนนี้ว่างแล้วว่างแล้วว่างแล้ว
อ่ะแล้วก็เข้าไปจริงๆฮะทางฝั่งทีมนาวี
นาวีก็บอกเข้าได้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 แล้วตอนนี้นะทีมใหม่ก็บอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเลย อย่าเข้ามานะฮะ
ฮะ
อืม
นะครับเป็นจังหวะดีของทางนาวีนะที่ทำให้ทีมไทยต้องถอยร่นไปตอนแรกคือเมื่อกี้เหมือนจะมา
อืม
ขวางกันเอาแล้วมีจังหวะอย่างนี้ฮะทางท่านเหมือนทีมเอ็มพายเข้ามาแล้วฮะ
อะไรกดแปลงร่างมาแล้วตบร่างแยกตายไปฮะ
ต้องซื้อเกิดนี้ทางด้านไลซิเลอร์เนี่ยตายไปแล้วนะเมื่อกี้
แล้วจังหวะนี้แม็กนาทอโดนอยู่แต่ว่าต้องเพนแล้วครับต้องเพนแล้วนะการสลิมมันเจ็บเหลือเกิน ก็
ตอนนี้กสินมาทำอะไรยืนตรงนั้นเหมือนเขาไม่เห็นแกหรอก
เฮ้ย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 เดี๋ยวมันจะตายฟรีนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แกไปยืนตรงนั้นนะเหมือนเขาไม่รู้ฮะแต่เขายังมีนี่ครับเรเดียนฮะเกือบนี่ไงซินเกือบอยู่เช้าอันนี้ประมาณสักวิเดียวนี่ตายไปเลยฮะ
อืม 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 แล้วตอนนี้ครับผมไลฟ์ซีเลอร์ก็ได้ เก็บ Aegis of the Immortal
หน้าด้านซื้อเกิดมาเอาอีกเลย
นั่นแน่นอน ถูกต้องนะ
แกโอ้โหพยายามลงทุนมากฮะซื้อเกิดมาเพื่อมาเอาเลยฮะ
อืม ทางฝั่งไลฟ์ซีเลอร์ก็ยังคงฟาร์มต่อไปมีเงินอยู่ในตัว500ถ้วนกับของที่มาส่งนี่ก็คือวอร์ดฮะ ตื่นเต้น นากาเซเลนได้ฮาร์ดแล้วครับตอนนี้
ครับ
แต่
ความโหดฮะ
step การฟาร์มแกยังไม่เนียนเท่าไหร่นะสำหรับนากาเซเลนนะ
จริงเหรอฮะ
จริงฮะจริงฮะ ยังดันไม่ได้ลึกไงย
อ๋อั
งไม่มีการบีบให้ทางฝั่งนาวีต้องคอยไปดันเลนสักเท่าไหร่นะ
อยู่ส่วนใหญ่เน้นปะทะเป็นทีมกับเพื่อนมากกว่า
ใช่ครับผม
ไม่มีการแยกตัวออกไปนะ
จริงๆมีฮาร์ดเนี่ยน่าจะขยับสักหน่อยนะเนี่ย
มีคำถามว่าเมื่อกี้เขาสะบัดน้ำทำไมนะ อ๋อเขาล้างแยกสะบัดน้ำด้วย
ร่างแยกใช่ใช่
ก็งงฮะอยู่จะว้าวกลับสะบัดน้ำทำไม
แล้วตอนนี้ทางฝั่ง Queen of Pain ก็ เอาเฮกเดินนำมา นิกซินมิโกสเก็ปเตอร์ การเดียนวิปมิโกสเก็ปเตอร์ไลฟ์ซิลเลอร์มีดีโซเลเตอร์ส่วนทางด้านเบลเมทอลมี
มีอะไรฮะ
จะหาอะไรมันไม่มีไง
อาแคนบูเดอร์
โอเคบูเดอร์นะแล้วด้านขวาขออภัยครับคิวกันไปอีกแล้วนะแมกนาทอร์โดนเก็บไปครับผม โบนเฟรชเชอร์หาเหยื่อครับแต่พอดีว่าเขามีของฮะ
โหนะ เขามีเจมฮะ
อย่ามายุ่งกับผมนะมดพกเจมครับผม จริงๆมดอยู่ตรงนี้นะ
แล้วเมื่อกี้เขาเหมือนรู้ได้ไงหรือปัก sentry ward ไว้
ไม่มีนะ
แล้วเขารู้ได้ไง
อ๋อนี่
นี่ปัก sentry ward ไว้ เขาเลยรู้ รู้นะ
รู้นะรู้นะอยู่ไหน
อยู่ไหน
นากายเซนก็ยังดันไม่ดีเท่าไหร่นะจริงๆก็ยังไม่เจ็บอ่ะ ยัง
Dire's middle tower is under attack.
ไม่เกิดแก่เจ็บตายเท่าไหร่ทางฝั่ง Na'Vi ก็ไม่ปล่อยให้นากาดึงไม่ให้ปล่อยให้นากาฟาร์มหรอกจ้าเบลิเวทอนกด ulti ทิ้งเอาไว้แล้วนี่ครับล่อไลฟ์ตีเลอร์เข้ามาแล้วจุดหัวไลฟ์ตีเลอร์ตายไปเลยแล้วนี่ตามจุดมดต่อมดจุดมดจุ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 ดไลฟ์ตีเลอร์เกิดขึ้นมาครับเจอนากาหลับลากาหลับทิ้งเอาไว้แม็กนาทอมาสักทีนะตีจะหมดแล้วกระทืบไลฟ์ตีเลอร์ได้ตัวเดียวครับผมแล้วพยายามตามเก็บไลฟ์ตีเลอร์การได้วิบวับหนีกลับบ้านไปไลฟ์ตีเลอร์กำลังจะตายไปกับคำว่ารักครับแต่อยากบอกว่าโบนเฟชเชอร์ยิงคิวแบบคนบ้า Queen of Pain มันก็ตาย
ตายเลย
แล้วตรงนี้มีการเดียนวิปเข้าใจไหม แล้วตอนนี้ครับผมโบนเฟชเชอร์ไล่มาเจอมดคาถาใบก็พร้อมทุกอย่างพร้อมไม่ใบไม่ใบไม่ใบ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 ยิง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 มดก็รอดไปได้ครับผม
เกือบไปครับเมื่อกี้คือน่าจะมานั่งยิงแต่แรกนะแต่ตรงหลังก็ทำได้ดีแล้วฮะแต่ว่ามดมันหนีไปได้ ตอนนี้กลับมาเลย จะมาเอาของคืนฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ของรักของข้ามาทวงคืนแล้วก็จัดการ tower ไป
คือจริงๆจะบอกว่าจริงๆ
Radiant's middle tower has fallen.
เมื่อกี้ โทษแม็กนัทโทษโบนโทษนากาไม่ได้นะ
ฮะ
Na'Vi ยืนตรงนี้
ครับ
ยืนอย่างเมฟ
แยกใช่ไหม
โอ้โหตำแหน่งยืน position น่ะ
ครับ
อย่างกับซ้อมมาแล้วนะพันครั้งอ่ะผลจากการฝึกตนนับร้อยอ่ะ
โอ้โห
ยืนกันแบบ
คือซ้อมหลับซ้อมโดนหลับอะ
ซ้อมโดนหลับมาแล้วอ่ะ
ต้องแยกฮะ
พอช่วงบ่าย 1ถึงบ่าย 2เนี่ย หน้าคมอย่างนี้เลย
ครับเอานะแอดมินเลยฮะแอบหลับมันไม่ใช่ฮะ
นะ
ก็คือซ้อมหลับเพราะว่า
เฮ้ยซ้อมวันนี้ต้องซ้อม Na'Vi ทุกคน
หลับ ด้วย
ต้องซ้อมหลับกันมาเป็นอย่างดีครับผม
ไม่ให้เขารวบได้นะไม่ให้มันนัดรวบได้ฮะแล้วก็ได้ผลนะทำให้ตายไปแค่ไม่กี่ตัวรู้สึกจะ2ตัวเองนะ
ใช่ครับผม เกมก็กลับมาสงบกันอีกครั้งครับ
Radiant's top tower is under attack.
ระหว่างนี้มีอะไรทำบิ้วเขาหน่อยเดี๋ยวเขาหลับ
ก็ดู item กันดีกว่า เดี๋ยวเสียงมันจะหมดก่อนนะพรุ่งนี้ต้องพากอีกนะฮะ
<laughs>
ว่าทางฝั่งมดก็ เนี่ยครับผมกำลังจะออก Radiant นะ
ครับ
Queen of Pain ก็เงินอีก 2,300 แล้วไม่รู้แกจะออกอะไรเหมือนกัน
มีเฮกแล้วก็นะก็สบายขึ้นแล้วตอนนี้ก็ทางด้านฝั่งของเนี่ย ไลซิเลอร์มีเจาะเกาะฮะ
แกจะไปไหนวะเนี่ยแกจะไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
จริงๆไม่น่าเชื่อมไลท์ซีเลอร์นะไลท์ซีเลอร์น่าจะสิงแล้วก็
Dire's middle
วับ
ให้คนไป กับคนอื่นใช่ไหมไม่ไป
tower has been denied.
3ไป 3ไป3
พร้อมกัน ซีเลอร์ก็เนี่ยฮะ
แล้วเราต้องดูไงเราต้องดูไอ้แก๊งนี้เราต้องดูไอ้แก๊งนี้การ์เดวิลก็มีแค่ Ghost Scepter นะครับผม แต่ก็เบรกนากากับทางฝั่ง นากากับทางฝั่งบนฟิเชอร์ได้เยอะบนฟิเชอร์นี่พอกด Ghost ปุ๊บบนฟิเชอร์เจ๊งเลยอะนะโดยเฉพาะนี่ครับไอ้ตาหมอนี่ครับผม ตาหมอนี่ฮะ
ลูกมดฮะ สู้ๆฮะ Light of Heaven นะขวัญใจของ มหาชนนะ ไม่มีเลยฮะ <laughs> อันนี้ครับทางด้านบนเฟเชอร์ครับ ขวัญใจไม่ยกเราครับยังทำอะไรไม่ ได้ดีเท่ากับช่วงแรกนะ
เฮ้ยฝั่งนี้เข้ามากันแล้วฝั่งนี้เข้ามากันแล้วมา